ความถูกต้องไม่มีวันตายเราเชื่อกันนะฮะอันนี้ตัวนึง200 บาทนะฮะพี่น้องสั่งออนไลน์ได้นะผ่าน inbox ไทยภักดี หรือ inbox ของผมวรงค์เดชกิจวิกรมได้2 inbox จะมีไซส์ S M L XL XXL อะไร ตัวละ 200 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะเก็บเงินปลายทางได้ อันนี้คือสินค้าชิ้นที่หนึ่งนะนี่ <laughs> พี่น้องครับนี่คือกระติกน้ำผมว่ามันเป็นกระติกที่เราใช้กันเยอะนะเพราะเดี๋ยวนี้พวกเรานี่ใช้กระติกซื้อกาแฟ ยิ่งร้านกาแฟบางร้านเนี่ยถ้าเอามาใส่เองลด5 บาทนะ กระติกที่สามารถทนทั้งความร้อนความเย็น คือน้ำแข็งก็ละลายช้า ผมไปดูที่ร้านกาแฟแล้วไซส์แค่นี้เขาขาย 350 บาท 400 บาท แต่ของพรรคไทยภักดีทำมา แล้วก็เราโชคดีที่ต้นทุนเราน้อย เนื่องจากว่าเขารู้ว่าเรามีเจตนาอะไร การทำเลเซอร์ยิงโลโก้บริษัทต่างๆทำให้เราฟรีหมดนะการทำยิงเลเซอร์ทุกอย่างเขาไม่เก็บเงินเราสักสลึงเลยนะคือบริษัทพอเพียงทรายครับทำให้เราครับ 250 บาท ถ้าพี่น้องสั่งพร้อมเสื้อเลยนะฮะก็ ค่าส่ง 50 บาทเหมือนเดิมไม่ได้เพิ่มตามชิ้น ถ้าพี่น้องสั่งหลายอย่างรวมกันค่าส่งก็แค่50 บาท อันนี้เป็นสบู่สมุนไพรที่เราก็ร่วมมือกับบริษัทช้างแก้วทำเป็นสบู่ชื่อว่าสบู่ไทยรักดีนี่ อันนี้เป็นสบู่สมุนไพรที่ประกอบด้วยวัตถุดิบที่ใช้หลายอย่างที่อ่านดูแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกสมุนไพรแล้วก็คุณภาพสุดยอดเพราะผมใช้แล้วก้อนละ 89 บาทนะพี่น้องสามารถสั่งซื้อได้